ครั้งแรกนะครับ เวลาเราจะเปิดระบบตัวรถนะครับ เราต้องดันเข้าไปนะครับ ให้ขึ้นไฟ
ดันก่อน
on สีน้ำเงินนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เราดันเข้าไปแล้ว
อืม
ไฟตัวนี้ไม่ขึ้นโชว์สีน้ำเงินนะครับ เราต้องกลับมาดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสัญญาณควบคุมรีโมทนะครับ ปุ่มสัญญาณการขโมย ปุ่มตามหาตำแหน่งรถนะครับ ก็คือตัวนี้จะห่างจากรถได้ไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับพี่ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เรากดตัวเนี้ยไฟ on สีน้ำเงินไม่ขึ้นนะครับ เราต้องกดตรงนี้นะครับ
ให้มันขึ้นสีน้ำเงิน
ให้ขึ้นให้ขึ้นไฟสีเขียวนะครับ ถ้าเกิดว่าตัว
อ๋อ
มีกระพริบเขียวๆแวบๆเมื่อ
ใช่
อ๋อ
กี้
ใช่ครับพี่ เราก็ตัวนี้ กดเข้าไปนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เรากดตรงนี้ไม่ติดใช่พี่พี่ก็กดตรงนี้ให้เป็นสีเขียว
กดค้างไว้ อ๋อโอเคถ้าเป็นสีแดงคือมันตัดสัญญาณแล้วรีโมท
เข้าไปแล้วบิดไปหนึ่งใช่ ใช่ครับพี่กดเข้าไปหนึ่งตำแหน่งบิดขวานิดนึง
ครับ
ตรงนี้นะครับ กดลงด้านล่างนะครับ เป็นการเปิดเบาะ
เปิด
ขึ้นด้านบนจะเป็นการเปิดเติมน้ำมันนะครับพี่
อ๋อโอเค แต่สตาร์ทไม่ได้
ใช่ยังไม่ถึงขั้นตอนที่จะสตาร์ทได้นะครับ สมมติเปิดเบาะมาแล้วอะไรเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว
ที่มันล็อกนี่คือมันล็อกเหรอ
มันร้องติดนี่ก็คือสัญญาณมันขาดการเชื่อมต่อแล้ว
สตาร์ทไม่ได้นะ
ตัวนี้นะครับ เวลาปิดเบาะพี่ก็กดตรงนี้ กดลงด้านล่างนะครับ วิธีการล็อกเบาะไม่ต้องไปกระแทกนะครับพี่
ต้องค่อยกดเอา
กดกึบหนึ่ง
ตัวนี้เวลาที่เราจะเปิดใช้งานต่อไปนะครับ เราก็ดันเข้าไปหนึ่งครั้งให้ขึ้นไฟ
ครับ
on
กดตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ดันเข้าไปตรงๆเลย
โอเค
ดันเข้าไปนะครับ ตัวนี้คือตำแหน่งปิดตัวนี้เปิดเบาะนะครับ หรือว่าเปิดเติมน้ำมัน
อ๋อโอเค
ตัวนี้เปิดใช้งาน ระบบหน้าจอก็จะขึ้นโชว์ประมาณนี้นะครับ
อืม
จะมีไฟหัวฉีดหรือว่าไฟเครื่องยนต์นะครับ ประมาณสองวิดับ แล้วก็เอาขาตั้งขึ้นนะครับกำเบรกหลังนะหรือว่าเบรกทางด้านซ้ายแล้วก็เริ่มสตาร์ทได้
อ๋อต้องข้างซ้ายกับข้างนู้นอ๋อ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นเบรกหน้าไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ แล้วเวลาตัวนี้หน้าจอก็จะมีความเร็วนะครับ แล้วก็เป็นเวลาน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็เป็นกิโลเมตรนะครับ แล้วก็เป็นค่าเฉลี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นทริป สามารถที่จะเลือกทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ
ทริปอ่าเซฟทริปเหมือนรถยนต์เลยนะ
ใช่ครับ เวลาจะลบเราก็กดเซตทางด้านขวามือค้างไว้นะครับ
โอเค
มันก็จะเซตให้เป็นศูนย์ทันทีนะครับ
โอเค
ตัวนี้ก็เป็นกิโลหลักนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ระบบไอ
อันนี้
ดี Link ไอ ดี Link Stop นะครับ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่พี่จะเปิดใช้งาน ให้พี่กดลงมาด้านล่างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ใช้พี่กดขึ้นด้านบน
ปิดไปเลย พี่ไม่ใช้แล้วปิดไปเลย
ใช่ครับ แต่ถ้าเกิด
พี่ไม่ชอบ เวลามันรถติดแล้วมันจะดับเลย
ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เมื่อไหร่นะครับ ความร้อนได้ที่หรือว่าได้อุณหภูมินะครับ เราขับขับไปแล้ว ระบบทำงานปุ๊บ มันก็จะมีไฟขึ้นโชว์สีเขียวตรงนี้ ก็แปลว่าเครื่องยนต์เราพร้อมที่จะดับแล้ว
อืม
ทุกครั้งที่ล้อหลังและล้อหน้าหยุดหมุนนะครับ
แต่นี่คือเราปิดแล้วเนาะปิดไปเลยโอเค
ใช่ครับอันนี้เปิดใช้งานครับพี่
อ๋อ เอาเปิดเหรอ
ใช่
ถ้าเราปิดอ่ะ
เวลาความร้อนได้ที่หรือว่าได้อุณหภูมิมันจะทำงานทันที ถ้าปิดก็ปิดอย่างนี้ถ้าเปิดก็เปิดอย่างนี้นะครับ
โอเคปิดไปเลย เอาพี่ปิดไปเลยก็ได้ไม่ต้องเปิด
ใช่โอเคครับพี่
โอเค
ตรงนี้ก็เป็นระบบไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวา แล้วก็เป็นไฟ อันนี้ก็เป็นเบรกเบรกหน้าเบรกหลังใช่ไฟตัวนี้เป็นไฟฉุกเฉินแค่นี้
ใบพัดไม่มีเนาะอ๋อใบพัดอยู่ฝั่งโน้น
เบรกหน้าเบรกหลังนะครับ นี้นะครับ วิธีการปิดก็ครับปิด
ปิดไปเลย
ใช่ครับ ปิดให้หมดเลย แล้วเวลาจะ แล้วพอก็ดันเข้าไปแล้วก็บิดซ้าย ดันเข้าไปแล้วบิดซ้ายให้อยู่ในตำแหน่งอย่างนี้ใช่ต้องดันครับเหมือนกับกุญแจรถเราเลย
อ๋อให้มัน ทำไปถูกอ๋อ ครับ
เริ่มใช้สัญญาณการขโมยแล้วกดหนึ่งครั้ง ถ้ามีคนมาโดนรถเรานะครับหรือว่า จะมาขโมยรถเรามันก็จะดังอย่างนี้แต่เราต้องกดหนึ่งครั้งนะครับ
อืม
ถ้าเราไม่ใช้เราจะกดตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราอยู่ห่างๆแล้วมันดังเราก็สามารถกดตรงนี้ได้ได้ไม่ต้องเดินมาที่ตัวรถ
โอเค
ครับผม ทีนี้สมมติไปเที่ยวห้างหรือว่าในที่รถเยอะๆในกรณีที่รถเหมือนกันเรากดตัวด้านบนได้เลย
รถเหมือนกัน เออ อ๋อมันจะร้อง
เพื่อตามหาตำแหน่งรถนะครับ ตัวนี้
มันมีการขโมยอยู่
มันก็ยังดังอยู่นะครับสมมติพี่นั่งกินเหล้านั่งทำอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ไกลๆจากตัวรถพี่ก็กดตรงนี้หนึ่งครั้ง
อ๋อ ถ้ามีคนมาจับคือรู้เลย
ใช่ครับผม
เออมันก็ในระดับมัน safe ในระดับหนึ่ง
พี่ก็ดันเข้าไปแล้วก็ ดันเข้าไปแล้วก็บิดขวาลงตำแหน่งนี้นะครับ ตัวนี้ก็ซื้อที่เสียบของรถยนต์มาได้ครับดันเข้าไปแล้วก็ก็เด้งออก ที่เสียบของรถยนต์มาได้
อ๋อ power outlet คือถ้าถ้าเกิดเราล็อกรถเราเราล็อกอยู่อะมันเปิดได้ไหมเปิดได้เหมือนเดิมป่ะ
เปิดได้เหมือนเดิมครับ
อ๋อมันไม่ล็อกใช่ไหม มันก็เก็บของไม่ได้ต้องเอาขึ้นไปหมด
เก็บของมีค่าไม่ได้
เก็บใต้เบาะอย่างเดียว
ได้เบาะอย่างเดียว
ได้เบาะได้ ตัวนี้วิธีนะครับเลขที่ให้ถ่ายเมื่อกี้ไว้นะครับมันก็จะมีประโยชน์ครับสมมติในกรณีที่รถที่เบาะ ตัวนี้นะครับที่มันของพี่เขาเก็บมาด้วยหมดเลย
ครับ
เอาไว้เปิดกุญแจฉุกเฉินนะครับมันจะมีเป็นไม้ไอติมนะครับกับไม้เสียบตั้ง
อ๋อ อ๋อโอเค
เอาไว้เสียบเข้าไปอย่างนี้แล้วก็กดลงพอเสียบเสร็จก็ยกขึ้นนะครับ
ไว้เปิดเบาะอย่างเดียว
ใช่ครับไว้เปิดเบาะ พอเปิดเบาะเสร็จแล้วเลขตัวนั้นมันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อนะครับสมมติรีโมทที่หายหรือว่ารีโมทที่พังมันจะมีอุปกรณ์และเครื่องมืออย่างนี้เป็นปลั๊กสีน้ำเงินนะครับปลั๊กสีน้ำเงิน พี่ก็ดึงออกมาแล้วก็มาเสียบในนี้ได้เลย พอเสียบเสร็จปุ๊บยังไม่สามารถใช้งานได้ แล้วพี่ก็มากดตรงนี้หนึ่งครั้ง สมมติในนั้นเป็นหนึ่งพี่ก็กดหนึ่งต่อไปได้เลยแล้วมันก็มีติด มันเป็นสองพี่ก็ หนึ่งสอง ถ้ามันเป็นสามแล้วก็ต่อติดหนึ่งสองสาม
มันจะบอกที่ไหม
ใช่มันจะกระพริบขึ้นมาเลย
อ๋อ
ตรงนี้มันก็กระพริบ พี่ก็ป้อนป้อนไปแต่ถ้ามันเป็น
กดตามมันใช่ไหม
ใช่ถ้ามันเป็นศูนย์เราไม่ต้องกดแต่เราเหมือนเรากดแต่เราไม่ต้องกดนะ สมมติพี่ป้อนไปหนึ่ง ตัวต่อไปเป็นศูนย์เราก็ปล่อยให้มันกระพริบปุ๊บแล้วพอมันเด้งขึ้นมาใหม่เราก็ค่อยกดแค่นั้นเองก็เหมือนเราข้าม
นี่โอกาสน้อยใช่ไหมที่เป็นอย่างนั้น
ใช่ครับพี่โอกาสน้อยก็นอกจากว่าพี่จะหายตัวนี้หายพี่ก็มาทำเพิ่มหนึ่งพันเก้าสิบบาทนะครับ
ไม่อยากให้มันเป็นเลย อ๋อ ห้ามหายเลย
ถ้าที่อื่นก็บางทีก็ประมาณพันหกพันเจ็ดแล้วแต่
เอาสายเชือกแบบเนี้ยที่อยู่ที่ห้องที่มันว่างอยู่อะมาใส่
คล้อง คล้องกุญแจ
ใส่กุญแจรถยนต์ไว้เลย
คล้องไว้ที่เอวเราก็ได้แล้วก็ขับรถ มีอะไรสงสัยไหมครับพี่เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสมุดรับประกันเครื่องยนต์นะครับเวลาที่เราจะนำรถเข้าศูนย์ทุกครั้งเราก็ต้องนำสมุดเล่มนี้เข้ามา
ครับ
เพราะว่าในนี้นะครับมันจะมีตารางการตรวจเช็คระยะทั้งหมดเลยนะครับ
คือเอาต้องเอาสมุดเล่มนี้มาเวลาเข้าศูนย์ติดไว้ที่รถเลยโอเค
ใช่ครับพี่พี่เอาสมุดเล่มนี้เข้ามา ใช่ครับครั้งแรกก็จะอยู่ที่หนึ่งพันโลแรกนะครับแล้วก็ทุกๆหกพันโลนะครับในของ HONDA ตัวนี้และเวลาที่พี่นำรถเข้ามาก็จะมีเจ้าที่ของทางร้านนะครับบันทึกตามลงไปในนี้ว่ารถพี่ทำอะไรลงไปบ้างนะครับในแต่ละครั้ง
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เราไม่นำรถเข้ามาตรวจเช็คระยะตามตารางอย่างกำหนด
ประกันขาด
ถ้าเกิด เครื่องยนต์มีปัญหาหรือว่าระบบตัวรถมีปัญหาเราจะเสียสิทธิ์ในการเคลมนะครับ
อ๋อ โอเค
เคลมในที่นี้ก็หมายความ
อืม
ต้องมาตาม
ว่าในกรณีที่ระบบต่างๆมีปัญหานะครับ การรับประกันเครื่องยนต์ก็จะรับประกันอยู่ที่สามปีนะครับหรือว่าไม่เกิน สามหมื่น กิโลนะครับส่วนตัวอุปกรณ์หัวฉีดก็จะรับประกันอยู่ที่ห้าปีนะครับหรือไม่เกิน ห้าหมื่น กิโลแบตเตอรี่ตัวนี้ของเราจะรับประกันอยู่ที่หกเดือนนะครับหรือว่าไม่เกิน ห้าพัน กิโลนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าในกรณีที่รถมีปัญหาก่อนพี่ก็สามารถนำรถเข้ามาได้เลยนะครับโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด
ครับ
โอเค
ๆตอนนี้ก็เป็นข้อมูลการติดต่อของทางร้าน
ครับ
ค่ะ
ติดไว้ที่รถเลย